งานกะเนี่ยมีความเสี่ยงต่อสุขภาพอะไรนะครับภาวะอ้วนโรคทางเดินอาหารไม่ต้องจดนะครับ ถ้าเกิดงั้นอาจจะทีหลังให้เขาโหลดไปให้แต่ละท่านนะครับนะครับภาวะอ้วนโรคทางเดินอาหารอุบัติเหตุ ภาวะทางอารมณ์ปัญหาทางครอบครัวหรือเรื่องหัวใจสมองมะเร็ง แล้วก็กระตุ้นการชักได้นะครับแล้วก็เบาหวานคุมยากขึ้น ผมไม่ลงการศึกษานะเพราะวันนี้เราไม่ใช่บรรยายทางวิชาการ แต่ให้เห็นเฉยๆว่ามีการศึกษาหนึ่งน่าสนใจ ซึ่งอันนี้มีลึกมากว่า ในอย่างยกตัวอย่างการศึกษานี้ ผู้ชายที่เป็นนักบิน ที่เข้างานเช้ามีการเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่กะเช้า คือพูดง่ายๆคือต้องไปบินแต่ flight เช้า เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของคอร์ติซอลที่ผิดปกติมากกว่าคนที่อยู่กะปกติ หรือกะบ่าย คือคือเข้าบินต้องแต่เช้าเลยตีห้าหกโมงนะครับ อันนี้เป็นของ American study ก็น่าสนใจนะครับว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เวลาผมจะสอนเรื่องสุขภาพเรื่องหนึ่งผมจะสตาร์ทสำหรับประชาชนนะครับ เรื่องหนึ่งคือหนึ่งถ้าคุณอยากสุขภาพดีคุณไม่ต้องฟังเรื่องอื่นและทำสองเรื่องก่อน คือใช้ชีวิตให้เป็นเวลาและเลิกสูบบุหรี่ สองเรื่องนี้ก่อนเลย คือเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจ การใช้ชีวิตเป็นเวลาเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ่ายเป็นเวลากินเป็นเวลานอนเป็นเวลาสำคัญมาก เพราะร่างกายเรามี balance ของ ต่อมไร้ท่อ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนแปลงมันปุ๊บเดี๋ยวอยากกินก็ไปกิน เดี๋ยวอยากนอนก็นอนชีวิตนะไอ้ร่างกาย feedback ของร่างกายไม่ทันเลยนะก่อโรคแน่นอน อันนี้ตรงไปตรงมามีการศึกษาเยอะผมควร ผมพูดถึงวิธีการเล็กน้อยนะครับ ว่ามันมีการศึกษาว่าเราจะจัดการอย่างไรบ้าง การสร้างสมดุลสร้างฐานเวลาตามปกติของตัวเอง ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเป็นคนที่ทำกลางคืนเลยอย่างดีเจนะผมแนะนำเลยเปลี่ยนเวลาเลย ปิดม่านและอย่าสนใจ คือเปลี่ยน biological clock ของตัวเองเลยนะครับอันนี้ที่หนึ่งการศึกษาแสดงว่าถ้าเราจัดเวรนะครับ ปรับเวลาไปข้างหน้าดีกว่า เหมือนกรณีjet lag นะครับตะวันตกมาตะวันออกตะวันออกมาตะวันตกจะดีกว่า เหมือนเช่นกันคือปรับเวลาไปข้างหน้าจะดีกว่า เช่นเวรเช้าปรับเป็นเวรบ่ายแล้วจึงค่อยเวรดึก อันนี้การศึกษาสนับสนุนชัดเจนว่า ถ้าคุณอยากจะทำเรื่องกะให้คำแนะนำเขาได้ คุณจะอาจจะลดคนป่วยน้อยลงนะครับจำนวนกะสองหรือสามการศึกษาไม่ชัดเจนนะครับว่าสองหรือสามดีกว่า เพื่อง่ายกะ working สิบสอง ชั่วโมงหรือแปด hour ดีกว่านะครับการศึกษาไม่ได้สนับสนุนชัดเจนนะครับแต่เทมาทางทำนองว่า แปด ชั่วโมงดีกว่านะครับเพราะมันเวลานอนเราประมาณแปดถึงสิบ ชั่วโมง แต่การศึกษาไม่ได้ออกมาชัดเจน แต่ละกะควรมีช่วงกี่วัน อันนี้น่าสนใจพูดง่ายๆคือ สาม วันไปกะอีกแล้ว อันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะอันนี้ให้เห็นเฉยๆตัวชี้วัดที่เราน่าจะต้องมองคือสิ่งเหล่านี้ เขาพบว่าที่สำคัญเนี่ยเวลาปรับตัวของคนเราเนี่ยประมาณ สิบ วันพูดง่ายๆคือถ้าคุณปรับ เจ็ด วัน คือกำลังจะเริ่ม จะเริ่มหลับสนิทแล้วเปลี่ยนอีกแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรงงานไหนที่เริ่มมองนี้ คุณก็เอา knowledge อันนี้ไปใช้บ้างว่าเอ๊ะเริ่มให้คำแนะนำเขานะลองปรับให้ยาวขึ้นหน่อยนะอย่างน้อย สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันพอไหวถูกไหมครับ แต่ cycle ของการปรับถ้าจริงๆเขาบอกว่าถ้าเป็นเดือนได้จะดี cycle เป็นเดือนจะดี อันนี้มันจะเริ่มลงตัวแล้วเราก็เริ่มปรับ cycle ใหม่อีกอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เข้าล็อกนะครับ อันนี้ก็เห็นเฉยๆว่ามันมี knowledge สนับสนุนเรื่องงานกะอย่างไรมีอีกเยอะนะครับพูดงานกะอย่างเดียวก็ชั่วโมงได้แล้วครับนะจะอยู่ต่อไหมครับ ไม่ได้แล้วครับ ยกเว้นตอนเที่ยง ครับ Health check up Health check up ก็พูดถึงปัจเจกชน สามารถเพราะเรื่องที่ผมจะพูดต่อหลังจากปัจเจกชน คือเรื่องของการเฝ้าระวัง health ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่ประเทศไทยเราอยากทำนะครับแต่ประเทศไทยเราการเฝ้าระวังเนี่ยประเทศไทยเรายังไม่ค่อยเห็นมูลค่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น health check up อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวัง แต่ไม่ใช่การเฝ้าระวัง ผมจะเปรียบเสมือนว่าเรากำลังจะติดกล้องเมื่อก่อนใครจะคิดว่าติดกล้อง ผมเป็นกรรมการหมู่บ้านนี่จะมองแค่ติดกล้องก็ เอ๊ะ กล้องจะติดตรงจุดไหน กี่ตัวนั่นคือเฝ้าระวัง แล้วเครื่องบันทึกจะต้องลงทุนขนาดเดือนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ หรือ หก อาทิตย์ เพราะราคาไม่เท่ากันฮาร์ดดิสก์ไม่เท่ากัน แล้วใครจะไปนั่งดู กรรมการหมู่บ้านต้องผลัดเวรมานั่งดูไหมว่า คนเนี้ยเดินเข้าเดินออกเดินเข้าผิดปกติสามครั้งนะต้องเรียกมาเช็คละ เหมือนกัน ตอนนี้ทุกท่านเคยชินกับการมอนิเตอร์ด้วย ทีวีแล้วนะเพราะเราเห็นไอ้เรื่องจริงผ่านจอเยอะแยะว่าเกิดประโยชน์ แต่พอเราจะคิดจริง ๆ ไม่ใช่ ใช่ไหมครับ เพราะแค่คิดว่าจะกล้องติดจุดไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับอันนี้แหละก็คือ health surveillance เป็นเรื่องที่คนจะมองว่าพอเรา introduce เรื่อง health surveillance เมื่อไหร่บอกมันฉันจะไปยังไง surveillance ยังไง ผมก็จะพูดประเด็นนี้ในภาพต่อมานะครับ ในเรื่อง healthy individual เนี่ยก็มีguideline ชัดเจนนะครับ เรื่อง prevention เรื่อง wellness เรื่องอะไรก็ไปว่าไปผมไม่ลงลึก ผมมาพูดเรื่อง health surveillance คือการเฝ้าระวังสุขภาพ นะครับก็คือ ขออนุญาตสไลด์เป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ก็คือ การเฝ้าระวังเป็นระบบ keyword อยู่ที่เป็นระบบนะครับ out of early sign of work related คือความเจ็บป่วยที่สัมพันธ์กับโรคกับการทำงาน นะครับ ไม่สัมพันธ์กับการทำงานไม่เกี่ยวนะครับ ที่ สัมผัสกับ health risk คือความเสี่ยงต่อสุขภาพในบางประการนะครับ ไม่ใช่synonym ไม่ใช่สิ่งเดียวกับ general health check up เพราะคนอย่าคิดว่า general ก็ health check เหมือนกับเรา โอ้โหจ้างดูไป เอาไปเดิน survey บ้านไป survey ทุกบ้านไป ว่าเป็นไงล็อกเลิกดีไหม ถูกไหมครับ แต่คนละเรื่องกันผมพยายามเทียบกับสิ่งที่ง่ายๆใกล้ตัวเพื่อให้เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้น general health check up คนละเรื่องกับคนละเรื่องกับ health promotion คนละเรื่องกันอย่างชัดเจน cost effectiveness ขึ้นกับขนาด และตำแหน่ง size นั่นเอง หมู่บ้านใหญ่โอ้คุณจะเอ๊ะคุณจะติดกล้องทุกมุมไหม เพราะถ้าเกิดหมู่บ้านนั้นมีถนน main อันเดียว คุณอาจจะติด main อันเดียว แต่หมู่บ้านโหซอยย่อย สิบห้า ซอย หรือ ยี่สิบ ซอยจะติด ยี่สิบ กล้องแล้วใครจะไปนั่งดูหมด เพราะ health surveillance อันที่สองต่อมาคือต้อง monitor ไม่ monitor ไม่ใช่ health surveillance เพราะต้องเกิดหนึ่ง step ผมเคยบอกว่าที่เราน้ำท่วมขออนุญาตนะไม่ได้อัด record นะครับ น้ำท่วมเพราะเราไม่ได้ทำ water surveillance ถ้าเรา water surveillance จะอันนี้ก็ฉันฉันใดก็ฉันนั้นคล้ายๆกัน water surveillance ก็คือ information ที่มีปั๊บแล้วมา surveillance นะครับไม่ใช่ไล่ตามไปนะครับนะเพราะฉะนั้น cost effective ขึ้นกับ size on นะครับ depend on นะครับไม่ใช่ no on size and size of employee อันนี้เป็นงานศึกษาชัดเจน ในหลายประเทศตอนนี้ health surveillance ถือเป็น regulation นะครับ เพราะประเทศทางอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างอังกฤษ ถือว่าสุขภาพตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากเลย เยอะเกินไปแล้ว จนเอามาลงทุนตรงนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะนะครับ ประเทศไทยยังไม่เคยมีโครงการไหนที่ทำ surveillance จริงจังนะครับ เราสสสพยายามจะหาโปรเจกต์ที่ทำ health surveillance เพราะผมนี่ผมไม่พูดเล่นนะครับ ถ้าเกิดบริษัทไหน เพราะสสสยินดีกับเรื่องเอกชนอยู่แล้ว เป็นองค์กรมหาชนที่ทำงาน เสนอเรื่อง health surveillance ไปผมคิดเลย เพราะมันเป็นสสสสสทราบใช่ไหมครับกฎหมายพิเศษที่รองรับและหักเงินมานะเพื่อสุขภาพซึ่งเป็นตัวอย่างเหมือน VicHealth นะครับ บริษัทเสนอไปทำเรื่อง health surveillance ชัดเจน ผมคิดว่าสสสให้สนับสนุนคุณแน่นอนนะเพราะว่าสสสต้องการ สอง เรื่องคือ health surveillance และความยั่งยืน sustainability health surveillance เป็นเรื่องหนึ่งถ้าออกแบบระบบดียั่งยืนครับ sustainability ดีมาก แล้วช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายในสุขภาพ ไม่ใช่ระดับท่านเฉยๆ ไม่ใช่ระดับโรงพยาบาลเฉยๆแต่ระดับประเทศ แล้วก็จะสู้กับ เอ อี ซี ได้นะครับ Health surveillance เนี่ยอันที่หนึ่ง health risk assessment ไม่ใช่แค่ general health check up เป็น health risk assessment นะครับ ที่สำคัญคือข้อสองนะครับ ต้องก้าวล้ำหน้า risk ไปหนึ่งก้าวเสมอ คุณคิดว่า risk เขาเป็นอะไร สมมุติผมยกตัวอย่าง คุณคิดว่าเจ้าหน้าที่ สมมุติผมยกตัวอย่างนะครับว่า plant ของคุณอยู่ที่กรุงเทพกับกบินทร์ทุกวันจันทร์ ผู้บริหารคุณต้องนั่งรถ เพราะอย่าอย่าคิดถึงแต่เรื่องโรคนะครับ เพราะผู้บริหารคืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดใช่ไหมทั้งให้เงินเดือนคุณขึ้นเงินเดือนคุณสำคัญเยอะสุดเลยนะ <laughs> แล้วอย่างอื่นๆอีกมากมายนำองค์กรนี่แต่เรื่อง transportation ถูกไหมครับ ถ้าต้องทุกวันจันทร์อย่างเงี้ยอันนี้มี health risk อยู่เยอะแยะที่เราเห็นตัวอย่าง อย่าคิดแต่เรื่องโรคอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งยกตัวอย่างแทรกไปเรื่อยๆนะครับ ต้อง take step ahead เช่นคนขับคนนี้ขับอันตราย เอาแค่ง่ายๆก่อนนี่ผมให้เห็นภาพโอ้ต้องเปลี่ยนละขับให้ผู้บริหาร ไม่ใช่รอเกิดเหตุก่อน แล้วตามแก้ปัญหานะเพราะฉะนั้น health risk อ่า health surveillance ไม่ใช่วัวหายแล้วล้อมคอกนะครับ ต้องดูวัว ไอ้วัวเอาจมูกชุดชุดชุดจะขุดดิน คุณต้องเริ่มไปปิดแล้วนะครับ แล้ว major risk impact มีผลต่อมากนะถ้าคุณทำ health surveillance ให้ถูก เพราะฉะนั้น health surveillance เนี่ยเป็นเรื่องที่หรือเฝ้าระวังทางสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วออกแบบระบบดีๆ จะช่วยได้นะครับ อันนี้ฮิปโปเครติสพูดไว้ตั้งแต่อดีตนะครับ ไม่ได้พูดผ่านผมนะครับ เพราะพูดมาแล้วเนี่ยสองตั้งแต่หกร้อยปีก่อนคริสต์ศักราชคือสมัยพระเจ้าเนี่ยครับว่าเราควรจะรู้ว่าคนประเภทไหนจะเป็นโรคมากกว่าคนเป็นโรคอะไร ก็ภาษาจีนอันนี้เขาเรียกว่าดูโงเฮงนั่นเองหรือ constitution แพทย์ทางตะวันออก Oriental Medicine เรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเขาเรียก constitution ผอมไปอ้วนไปหน้าจะซูบเสียวก็จะวินิจฉัยโรคได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับและไอ้แม้นี่ก็เป็นส่วนเสริมไป เพราะ constitution เป็นเรื่องหนึ่งว่า คนคนนี้หรือกลุ่มคนคนนี้จะเกิดโรคอะไร ก็คือ health surveillance นึกออกไหมครับ อันนี้เป็นของน่าจะ H อังกฤษนะครับ ผมรู้สึกจะยกตัวอย่างอังกฤษส่วนใหญ่ สามารถไปโหลดได้นะครับที่ H S E Health Safety Employee H S E นะครับก็เจอแล้วนะครับของอังกฤษนะครับ Understand Health Surveillance at Work นะครับผมก็เอา pick up บางอันขึ้นมานะครับ procedure ที่สำคัญอาจจะเริ่มจาก simple method ง่ายๆเลย เช่นมีคนที่ไปตรวจปัสสาวะ หรือสมมุติงานของเราแล้วเป็นเรื่องของสารเคมี แล้วมีสารมีที่เยอะแยะเลย อาจจะ pick up ขึ้นมาเลย อันนั้นก็เป็นหนึ่งหนึ่งอันได้ แต่ทำแค่นั้นไม่พอ ต้องมี technical method ที่หลายท่านอาจจะมีอยู่แล้ว เช่นงานของท่านเสี่ยงต่อเรื่องของการได้ยินก็ตั้ง hearing test นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหรือ special blood test ในโรงงานที่มีโอกาสสัมผัสกับตะกั่วสัมผัสกับรังสี ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทุกท่านก็ทำถึงจุดนี้ระดับหนึ่งแล้ว กลับกลายเป็น simple method หรือที่ผมได้กล่าวไปแล้วคือ general health check up คุณไม่ได้เอาออกมา loop feedback ในวงนี้ ซึ่งอาจจะสำคัญ ถูกไหมครับ เพราะสองอย่างพอ alert ปั๊บคุณทำไอ้ข้อ สอง ข้อ หนึ่ง alert เป็ดเอ๊ะมันต้องมีละ ถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายก็ medical examination ใน special group คือในกลุ่มพิเศษบางกลุ่มทำการตรวจการแพทย์พิเศษ ไม่ใช่ routine เพื่อ pick up ขึ้นมา ผมยกตัวอย่าง executive คุณอาจจะต้องตรวจเรื่องของ coronary artery disease เป็นพิเศษ ซึ่งทำอยู่แล้วในหลาย ๆ บริษัท เพราะ <coughs> ถ้าคุณเสียหรือเป็นโรคหัวใจจากผู้บริหารอาจจะต้องโหวุ่นวายทั้งองค์กรนะครับ <coughs> แล้วก็ ask yourself yourself หมายถึงคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับว่ามันจะมี list จากอะไรบ้างนะครับ environment chemical procedure คือกระบวนการผลิต กระบวนการที่เขาทำอยู่ทุกวัน แล้วในรายงานนี้ไม่ได้เขียนเรื่อง transportation แต่ผมใส่เข้าไป เพราะเป็นเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะประเทศไทยที่เรามี plant เยอะ แล้วการเดินทางยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ safe นะเพราะฉะนั้นในรายงานนี้มีแค่ สาม ข้อนะครับ เดี๋ยวไปอ่านเจอผมนั่งเทียนเองเหรอ ก็เป็นสิ่งที่ผมให้ตัวอย่างเฉยๆว่า transportation เป็นเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าตระหนักและก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในสังคมที่ต้องแข่งขันกันต้องรีบไปประชุมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรของเราเนี่ยต้องเข้าใจบทบาทนะครับนะครับ แล้วก็ความมีความรับผิดชอบในโปรแกรม อันนี้คือข้อยาก เพราะคนเราจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ เอ๊ะทำไมอยู่ดีฉันต้องมารายงานเหมือนกับเรื่อง risk management นะครับ ผมพยายามบอกเจ้าหน้าที่ผมเสมอว่า มีแล้วต้องบอกผม เพื่อผมจะได้ช่วยคุณ ไม่ใช่รายงานเพื่อทำให้ผมจะไปรายงาน ซี อี โอ ว่าผมจะเอาคนนี้ออก เพราะคุณพลาดทำให้คนไข้เจ็บสองครั้ง อันนี้สำคัญมากๆ แค่ผมพูดเรื่องนี้นะ <coughs> กว่าเขาจะเข้าใจเนี่ยเป็นปีๆ คือต้องแสดงความจริงใจมากๆว่าผมมาใช้ข้อมูลในทางนี้แน่นอน เพื่อไปคุยกับคนไข้และช่วยคุณ เพราะคุณทำคนไข้สมมุติวันหนึ่งร้อยคนในกายภาพบำบัดเนี่ยไม่มีทางหรอกที่คุณจะไม่พลาดได้ มีมีบ้างมีบ้าง แต่การพลาดนั้นเราจะมาทำอะไรกัน จะมาทำ พี ดี ซี เอ อีกรอบหนึ่งหรือมาดูว่าจะทำอะไรนึกออกไหมครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆว่า ต้องทำให้เขาเข้าใจ เพราะถ้าคุณบอกว่าคุณทำ health surveillance แต่สมมติ คือประเทศไทยมันยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะนะ ก็ยังพอหาบุคลากรเอ้ยเอาเคียวคนนี้ออกไปเอาคนนี้ออกมาได้ เขาจะคิดอย่างนี้อยู่ เพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้ยเขากำลังจะเป็น metabolic syndrome นะ เบาหวานขึ้นขึ้นแล้วนะร้อยสิบร้อยสิบห้านะเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้ามันจะเอากูออกก็เนี่ยขออนุญาตโทษนะครับพูดให้เห็นภาพพจน์นะครับ เพราะเป็นเสียงในใจของบุคลากรนะ เอ๊ะ ปีหน้าเขาจะเอาข้าพเจ้าออกไหมเออขออนุญาตเป็นทางการไม่ค่อยจะพูดเป็นทางการชอบ จริงๆผมชอบยืนบรรยายนะครับนะครับ เดี๋ยวให้พูดเหตุผลว่าทำไมผมชอบยืนบรรยายนะครับ ยังไงก็ตามคือ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งจริงนะ อ่า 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 pro เขาเรียกอะไร idiom idiom หรือคติพจน์ของมหิดลอันหนึ่งคืออัตนังอุมังกะเล ใจเขาใจเรา ไม่ใช่ไม่ใช่อันหนึ่งครับ อันประจำมหาลัยเลย คืออัตนังอุปมังกะเล อย่าลืมนะครับ เราก็เคยผ่านมาจากตอนจะเป็นหัวหน้า เอช เอ ก็คือเขาเหมือนกัน ตอนนี้เป็นหัวหน้า เอช เอ เพราะฉะนั้น ลองใส่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมพอเราจะสั่งงานปั๊บ เขาก็คิดเฮ้ยเดี๋ยวเกิดบอกว่าให้วัดรอบเอวเฮ้ยเดี๋ยวเกิด อ้วนขึ้นมา พิจารณาสองขั้นเอาเรื่องอ้วนมาข้าพเจ้าขอใช้คำว่าข้าพเจ้า แต่คิดในใจก็คิดกูนะ ซวยเลย ไม่รายงานไม่รายงาน อันนี้สำคัญที่สุดนะครับของ Health Surveillance เลยนะครับทำให้การออกแบบจำเป็นต้องการนี้แต่คุณคิดกลับกัน ถ้าคุณได้ใจเรื่องนี้ โอ้โห เหมือนกับคุยเรื่องสุขภาพนี่เขาเรื่องอื่นมามาเป็นยวงเลยนะ ถูกไหมครับ เพราะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องหนึ่งที่คนไม่อยากคุย ผมอยู่นั่งคุยเอ้ยคุณคุยกับผมที่ว่านอกจากถามเรื่องยำฟ้าเป็นไงคุณ ตอนนี้มีป่วยเป็นมะเร็งไหม โอ้โหมันใครจะไปคุยใครจะไปคุย เรื่องสุขภาพใครจะคุยนะคิดง่ายๆครับ ที่สำคัญที่ผมบอกแล้วคือข้อสอง ข้อมูลมาเสร็จต้องมี safeguard นะครับ ผมพูดเสมอเพราะว่าก่อนเนี่ยเราใช้ข้อมูล risk management ในทางผิดมากๆโผพอนักกายภาพรายงานมี burn ปั๊บโอ้โหวิ่งแห่กันไปแล้วไปอัดนักกายภาพคนนี้ผมบอกเคลียร์นี้ทิ้งไปเลย ไม่งั้นจะไม่มีใคร report หรอกครับ พอมาทีไรผู้จัดการลงมาดูประเด็นนี้กันหมดโหเป็นผมเป็นระดับปฏิบัติการผมใจสั่นแล้วข่าวหน้ากูไม่รายงานแล้ว และรอให้เรื่องมันใหญ่ขึ้น คราวนี้ก็เลยเข้าวงจรเลยนะเพราะฉะนั้นสองข้อนี้สำคัญมาก ๆ ของ health surveillance นะครับ consent form อาจต้องมี consent form เพราะหลังจากผ่านสองข้อนะ consent ไปก่อนทำให้กลัวนะ เดี๋ยวกลายเป็นเอ้ยเซ็นเป็นหลักฐาน ปีหน้าคนกลุ่มแรก เปอร์เซ็นต์ตายแรกที่จะออกคือฉันเพราะเซ็นไว้แล้วไม่ได้นะ ข้อหนึ่งข้อสองสำคัญนะครับ แล้ว consent form แล้วก็สุดท้าย อันนี้ keyword นะครับ คือ safety representative พูดถึง safety ทาง disease ด้วย หรือถ้าในโรงงานที่มีความปลอดภัยนะครับก็คือตัวแทน ซึ่งหลายที่มีละ แต่ตัวแทนผมคิดว่าไม่รู้ผมถามเลยมีใครทำเรื่อง health surveillance อย่างครับ เฝ้าระวังสุขภาพ นี่ผมพูดไม่พูดเล่นนะครับ ถ้าใครเริ่มคิดจะทำไปส่งโปรเจกต์สสสสสสตึกชื่อตึกอะไรอยู่ตรงพญาไทครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น regular regulation ของ Health and Safety Executive เอช เอส อี นะครับสามารถนะครับไปโหลดได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ แล้วก็สามารถมาขอคำปรึกษาได้นะครับ ผมไม่ลง regulation นี้เป็น regulation ของ Health Surveillance หนังสือเล่มนี้น่าสนใจนะครับ คือ Management of Health and Safety at Work นะครับ จริงๆ มีฉบับล่าสุดแต่เครื่องผมยังไม่ได้ส่งมานะครับ แต่ก็จริง ๆ สามารถโหลดได้นะครับ ก็คือหน้าปกของหนังสือนี้นะครับ ก็มี regulation ต่างๆเขาได้พูดถึงไปละในระดับหนึ่งว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่ข้อ หก นะครับ regulation หก นะครับ เรื่องของ health surveillance นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่อง health surveillance ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมจะ introduce เข้ามาว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่ามอง ขั้นต้นง่ายๆ คือเอาไอ้ general health check up มาใช้เป็น health surveillance แต่คนละประเด็นเพราะมันกว้างไป เหมือนกับการที่บอกว่าเอายามาเดินทั่วทั่วแล้วก็เอ้ยเอายามาคุยสิว่ามีอะไรมันมันมันกว้างมันไม่มี systematic อย่าลืมนะครับ systematic แล้วข้อมูลต้องเอามาถูกใช้อย่างจริงจัง อาจจะดูคิดว่างาน work แต่พอทำได้สัก cycle สอง cycle นะครับ ท่านจะเห็นประโยชน์จากมัน นะผมอยากสนับสนุนให้ทำเรื่องของ health surveillance หรือการเฝ้าระวังสุขภาพ อย่างน้อยมากขึ้นนะครับ ผมมาพูดเรื่องของการคำแนะนำการออกกำลังกายในวัยทำงานอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือมาเรื่องสถานประกอบการมากขึ้น เพราะตอนนี้ทุกที่หรือกระทรวงสาธารณสุขเราหรือหลายๆที่ก็อยากทำให้เกิด healthy workplace หรือสถานสุขภาพสุขใจนะครับ ซึ่งก็เช่นกันสามารถ apply ไปขอรางวัลได้นะครับ มี Healthy Workplace Award นะครับที่ที่กรมอนามัยทำนะครับ อันนี้เป็นเอกสารที่ผมเขียนเรื่องการของการในวัยทำงานนะครับ นะครับ เห็นชื่อผมเล็กๆนะฮะ สังเกตหน่อยตรงนี้ <laughs> ก็ให้เห็นเฉยๆว่า ผมบรรยายเรื่องการออกกำลังกายในการกระตุ้นให้คนออกกำลังกายนั่นเอง เพราะในตั้งแต่สมัยที่อยู่ราชการแล้วก็จะเจอออฟฟิศซินโดรมเยอะแยะมาอยู่เอกชนนี่ต้องออฟฟิศซินโดรมเยอะแยะแล้วผมก็ต้องผจญภัยกับพวกท่านนี่แหละเอ้ยเบิกได้ไม่ได้กายภาพไม่กายภาพนะไอ้ทำดีไม่ดีบางคนทำแล้ว ผมจะเสเน้นเรื่องออกกำลังกาย เน้นเรื่องออกกำลังกาย เพราะ อะไรก็ตามทุกโรคเนี่ยออกกำลังกายเป็นข้อเดียวที่ทดแทนไม่ได้ กายภาพคุณมาทำอาทิตย์หนึ่งก็ได้ กินยาเนี่ยกินสองอาทิตย์ก็หายปวด แต่อาจจะยังไม่หายสบายกับหายไม่เหมือนกันนะครับ คนเราต้องออกกำลังกาย ใครไม่ออกกำลังกายวันนี้เพื่อทิ้งประโยชน์กับท่านข้อที่สามคือกลับไปคิดเรื่องออกกำลังกายซะ นะครับ ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจำเป็นต้องทำเรื่องออกกำลังกาย ผู้สูงอายุกินอาหารเสริมจะ ปีละล้านก็กินไป แต่ถ้าปีละล้านแล้วยังอยากแก่และเดินเที่ยวต้องออกกำลังกาย ไม่มีอะไรทดแทนเลย ผมพูดเสียงดังๆเลย ไม่มีอะไรทดแทนการที่สูงอายุแล้วจะ เดินเที่ยวได้นะครับ หรือจะปิ๊งโทษนะครับอาจารย์เท่าอาจารย์สมศิริต้องออกกำลังกาย นะครับ อาจารย์จะอ๋อขอโทษนะครับพอดีผมเปลี่ยนจากแม็กมาอาจจะอาจจะกระโดดไปหน่อย โทษแล้วนะครับแกมันจะบอกว่าขอโทษว่าไม่มี ไม่เกิดเลย ไม่มีอะไร อันนี้เป็นอันที่ผมเขียนเองเพราะไม่ต้องสนใจมันมากหรอกครับ <laughs> ก็คืออันที่หนึ่งอันนี้ผมพูดเรื่องคำแนะนำการสร้างกลุ่มออกกำลังกายในสถานประกอบการนะครับ ก็คือหนึ่ง ไปดูว่า need คืออะไร ก็ก็คือเหมือนกับว่า เอ๊ะ สมมุติในปัญหาของสุขภาพเป็นเรื่องปวดหลัง need คุณไปทำกลุ่มไอแอโรบิกอะไรเขาอาจจะไม่ตอบ ต้องการเครื่อง stretching นะครับ อันนี้คือคือคือสไลด์ของประโยชน์อันนี้ แล้วที่สำคัญแบ่ง blue collar กับ white collar ชัดเจน การทำงานไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน เพราะผมมีหลายองค์กรที่สมัยที่ผมทำให้สสไปช่วยแนะนำคือบอกอู้เอามารวมกัน มันรวมกันไม่ได้หรอกครับ blue collar เขาอาจอยากเตะตะกร้อเพราะเข่าเขาแข็งแรง แต่คุณจะไหมเขาหมายว่าปีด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 เขาบอกฉันไม่เข้าอ่ะเข้าสองทีฉันก็โวยแล้ว แล้วคุณในฐานะ HR คนลงทุนก็บอกโอ้ยต้องจ้างใส่จ้างจ้างเสื้อมาให้มา เดี๋ยวจะมามาแจกเสื้อ เดี๋ยวมาแจกนู่นแจกนี่ มันไม่ work หรอกครับ rewarding ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอ คุณรู้อยู่แล้ว incentive ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอ ถ้าใช้ improper นะ incentive ในกรณีออกกำลังกายก็เช่นกัน มีกลุ่มออกกำลังกายทั่วโลกที่ incentive ด้วย rewarding แล้วให้ผิดจังหวะผิดเวลา ไม่ไม่วิ่งเลย เพราะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่า mutual สิ่งสำคัญของกองออกกำลังกายต้อง mutual ตัวอย่างของ mutual ที่ดีก็คือ สวนลุม คือมาร่วมกันจึ๊กจักจึ๊กจัก ถึงจะสุดท้ายคุณจะบอกว่ามีเสื้อสีแต่เสื้อสีมันมาทีหลังแล้วเสื้อสีหมายถึงเสื้อสีออกกำลังกายนะ สีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรก็ไปสวนลุมจะมีเสื้อสีต่างๆ สีหนึ่งก็ลำอย่างสีหนึ่งก็ลำดาบ สีหนึ่งก็ลำพัดไปเรื่อยเปื่อยนะครับอันสไลด์นี้ก็กล่าวเฉยๆว่าทำหนึ่ง needed แล้วแบ่ง blue collar กับ white collar ชัดเจน นะครับ แล้วก็คือที่บอก แล้วอันนี้ในในรายงานนี้ผมเขียนเรื่องโดยเอาข้อมูลจากกรมแรงงานมาเพื่อเป็น guideline ประเทศไทย อย่างทำงานนั่งโต๊ะมี job stress แน่นอน แล้วก็ repetitive strain injury ในสมัยนั้นในนี้เป็นสไลด์เก่าผมเลยนะครับ ที่สักห้าปีก่อน คนทำงานใช้แรงกาย ความเจ็บป่วยก็คือ musculoskeletal problem จาก report ของกระทรวงแรงงานของสวัสดิการนะครับ ก็คือประกันสังคมนะครับ เพราะแต่คำแนะนำอันนี้เป็น guideline ที่เราเขียนให้ประเทศไทยนะครับสำหรับวัยทำงานทุกกลุ่ม ให้เพิ่มการเคลื่อนไหวออกกำลังกาย นะครับ ซึ่งอันนี้ใน Healthy Workplace ข้อหนึ่งผมจะพูด parallel ไป ก็คือกระตุ้นการสร้างเสริมการใช้ ร่างกายนั่นเอง ผมยกตัวอย่างง่ายๆ คณะแพทยศาสตร์ใครทุกคนอาจจะเคยเข้าคณะแพทยศาสตร์รามานะครับ สมัยที่ผมเป็นอาจารย์สอนเนี่ยเราก็พูดเรื่องนี้นะ ห้าหกปีก่อนก่อนออกจากราชการออกจากราชการมาสี่ปีบวกๆยังไงก็ตามคือ บันได ที่ตรงถ้าใครเคยไปศูนย์การแพทย์ ผมขออนุญาตอ้างราชการปุ๊บบันไดไม่ยั่วยวนอะลิฟต์อะยั่วยวน อันนี้ทั่วการศึกษาทั่วโลกเหมือนกันหมด คือหลังๆเขาทำใหม่เดี๋ยวนี้มีหลายโรงพยาบาลแม้แต่รามาก็ทำเปิดไฟแล้วเปิดประตูแล้ว เพราะว่าบังเอิญตึกศูนย์การแพทย์เป็นบันไดหนีไฟ แต่อยู่หน้าลิฟต์เลยนะ เข้าลิฟต์ปั๊บอยู่ข้างขวา หลังประชาสัมพันธ์ แต่เมื่อก่อนเข้าไปนี้เดินเข้าไปสมัยห้าหกปีก่อน ที่ผมบอกเอ้ยต้องติดไฟ ติดทำให้ดี เดินเข้าไป เฮ้ยมันจะขึ้นไปแล้วถูกจี้หรือเปล่าวะมืดเหลือเกินอย่าลืมเรื่องนี้เพราะการส่งเสริมไม่ให้พูดอย่างที่อาจารย์ว่าต้อง action ไปดูมีอะไรเสริมให้ลูกน้องทำบ้างอย่าสะดวกคืองานสะดวกในเรื่องของอีเมลก็ว่าไปแต่น้อยให้เขามี track เทรคอะไรบ้างที่ได้เคลื่อนไหวเดินเดินอย่างเงี้ยอย่างน้อยข้อไม่ติดนะได้สบายขึ้นผมไม่เมื่อยนะผมทำสาธิตเฉยๆ นะครับ อันนี้ผมให้ตัวอย่างโทษนะสไลด์เตะไปเตะมาอันนี้ตัวอย่างตอนนี้มี Executive หลายคนที่มาผมเรื่องน้ำหนักเกิน นะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่ออาจจะเป็นจากบริษัทท่านก็มีน้ำหนักเกินเก้าสิบร้อยหนึ่ง เขาคิดถึงเรื่องออกกำลังกายทุกท่านเคยออกกำลังกายนะวิ่งลู่วิ่งนะ วิ่งลู่วิ่ง เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่สิบนาทีเผาพลังงานเท่าไหร่ เห็นตัวเลขไหมเคยเห็นตัวเลขไหมวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จโหท้อเลย เผาพลังงานเท่ากับน้ำอัดลมดำกระป๋องครึ่งน้ำลมกระป๋องหนึ่งคือร้อยสามห้าเผาประมาณสองร้อยเองสี่สิบนาทีเจ็ดกิโลเมตรกดพลังงานเสร็จสุดเลยโหเดี๋ยวออกไปกินเค้กที่ Secret Recipe กับกาแฟน้ำตาลสองช้อนก็หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วในแง่พลังงานอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ต้องแนะนำเพราะเราทำเรื่องเด็กอ้วนด้วยนะครับในรามาตอนนี้ก็ยังดูแลเด็กอ้วนอยู่ที่รามาครับยังเป็นอาจารย์พิเศษที่รามาเมื่อกี้เห็นเห็นไม่รู้ดูหน้า หน้า introduction ผมหรือเปล่าตอนนี้ผมอาจารย์พิเศษอยู่อีกสองสามที่นะครับซึ่งท่านไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ทำไมเป็นอาจารย์พิเศษที่นี้คือสุดท้ายล่าสุดคือธุรกิจบัณฑิต ทราบไหมทำไมธุรกิจบัณฑิตถึงจะเชิญมาเป็นอาจารย์พิเศษ พูดเรื่องธุรกิจมึงผมไม่รู้เรื่องธุร